สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะคืนวันที่สามมกราคมนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยจะไลฟ์สดนะฮะในช่องแดงและช่องดำพร้อมๆกันไปนะฮะในช่วงเวลาตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะฝากติดตามกันด้วยนะฮะใครที่เจอปัญหาในเรื่องของแอปเถื่อนแอปสินเชื่อมิจฉาชีพต่างๆให้โอนเงินก่อนนู่นนี่นั่นนะฮะจะสอบถามนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยว่ามันเถื่อนไหมมันถูกกฎหมายไหมตัวไหนที่ยังสงสัยนะฮะยังไงก็ฝากเข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมปรึกษากันได้นะครับนะแล้วก็ยังคงขอบคุณนะฮะพี่ๆน้องๆท่านใดที่ผ่านปัญหานี้ไปได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเดือนสองเดือนเป็นปีอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เข้ามาพูดคุยให้คำแนะนำเนี่ย นะตัวผมเองนะครับขอบคุณมากๆนะขอบคุณจากใจเลยนะฮะนะผมคนเดียวนะฮะคงช่วยใครไม่ได้ทั้งประเทศนะครับนะยังคงบอกพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมนะฮะตัวเราเองเท่านั้นนะฮะที่จะแก้ไขตรงนี้ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไม่มีภาครัฐหรือเอกชนที่ไหนนะฮะมาช่วยคุณได้ สภาพจิตใจตัวคุณเองเท่านั้นนะ ห้ามกลัวนะครับถึงจะผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปได้นะครับนะ แล้วก็มีตัวผมเองและเพื่อนๆนะฮะที่จะเข้ามารับชม ร่วมพูดคุยกันนะฮะ คุณไม่ได้เจอปัญหานี้อยู่คนเดียวผมบอกไว้ก่อนนะฮะยังมีอีกหลายๆท่านทั่วประเทศไทยนะครับมีเป็นล้านนะครับที่เจอปัญหานี้อยู่นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยในไลฟ์นี้นะครับคืนนี้นะครับนะสามมกราคมนะฮะช่วงเวลานะฮะตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะ ไลฟ์สดพร้อมกันนะฮะใครสะดวกช่องทางไหนนะฮะเข้ารับชมได้เลยนะฮะช่องแดงและช่องดำนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ